ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับ กลุ่ม อนุรักษ์ผึ้งโพรงป่านะครับบ้านแวนบ้านนะครับก็ วันนี้นะครับมีเทคนิคดีๆนะครับในการ ที่เราจะมาตั้งรังล่อนะครับผึ้งนะครับโดยวิธีการใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือไข่ผึ้งนะครับที่เราสกัดมาเองนะครับ จากผึ้งเดือนห้านะครับ ก็ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ฤดูกาลนะครับ ตั้งรังล่อผึ้งโพรงป่าบ้านเรานะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ก็ได้มาทำความสะอาดกล่องผึ้งนะครับแล้วก็ลงไข่นะครับ วิธีการนะครับวิธีการการลงไข่นะครับวิธีวิธีการทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับโดยการใช้นะครับ แก๊สกระป๋องนะครับกระป๋องละห้าสิบบาทนะครับพร้อมหัวพ่นนะครับความร้อนนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับโดยการใช้ความร้อนในการทำความสะอาดนะครับซึ่งในรังนะครับมันอาจจะมีมดนะครับหรือหนอนแวกนะครับซึ่งเป็นตัวทำลาย รังผึ้งนะครับก็ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ วิธีการนะครับแล้วก็ นะครับ ใช้ความร้อนนะครับในการเผานะครับ ฝารังนะครับ ใช้ความร้อนนะครับในการฆ่าเชื้อราต่างๆนะครับ ฆ่าเชื้อราฆ่ามดนะครับ กำจัดหนอนแวกนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือฝาด้านในนะครับ กล่องนี้เป็น กล่องไม้ที่เราต่อขึ้นมาเองนะครับทำขึ้นมาเองกับมือนะครับ handmade นะครับ ก็ใช้ไข่ผึ้งนะครับ ทำการ นะครับถูไปกับ ฝากล่องลังล่อนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ถูไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีกลิ่นฟีโรโมนนะครับ ผึ้งอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ไข่ผึ้งเดือนห้านะครับจากนั้นแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับฝาลังล่อนะครับจากนั้นกล่องลังล่อนะครับ กล่องลังล่อเราก็ต้องทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับโดยการใช้นะครับ ไฟนะครับ ใช้ความร้อน ในการเผาลักษณะนี้นะครับ ใช้ความร้อนฆ่าเชื้อนะครับ เชื้อราต่างๆเชื้อหนอนแวก ทั้งด้านข้าง นะครับด้านล่าง นะครับ ทุกส่วนของกล่องนะครับ นะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็ใช้ไข่ผึ้งตัวเดิมนะครับ ทำการ กัดรังลอกนะครับ อย่าลืมนะครับ ปากทางเข้ารูนะครับ ครับ นะครับ หน้ารังผึ้งนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ เพื่อล่อให้ ผึ้งสำรวจนะครับ มาสำรวจกล่องของเรานะครับ ถ้าเขาเหมาะ ถ้าเขาคิดว่าเหมาะสมนะครับ ผึ้งก็จะมาสำรวจแล้วก็จะมาเข้าสู่รังล่อของเรานะครับแค่นี้นะครับ ก็จบสู่กระบวนการ ในการทำความสะอาดรังและก็ การใช้ไข่ผึ้งนะครับ จากนั้นเราเราก็ไปหาหมาย นะครับ หมายก็ต้องเป็นหมายธรรมชาตินะครับที่เราจะไปล่อผึ้งโพรงป่าเข้านะครับสำหรับที่นี้ก็ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อย ให้พี่น้อง ที่รักผึ้งโพรงป่าอนุรักษ์ผึ้งโพรงป่านะครับ ครับนี่นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราตั้งรังล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราลงไข่ผึ้งนะครับ ลงฟีโรโมนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผึ้งสำรวจก็จะมาสำรวจนะครับเมื่อสำรวจเจอเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะอพยพนะครับมาสู่รังล่อของเรานะครับนี่คือกำลังจะเข้ารังล่อนะครับ เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ นะครับ รอบๆก็จะเป็น นะครับต้นกล้วย ต้นข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ นี่นะครับ กล่องรังล่อมาตั้งรังล่อไว้ตรงโคกหนองนานะครับ ตอนนี้ผึ้งก็เริ่มทยอยบินเข้ารังนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ อีกหนึ่งกล่องนะครับ นะครับผึ้งกำลังบินเข้าสู่รังล่อนะครับ สำหรับทีนี้ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณครับ